โอ๊ย ไอ้แท็กซี่บ้ากลับรถภาษาอะไรวะ เฮ้ย โอ๊ยกระเป๋าฉัน โอ๊ยแล้วจะสภาพแบบนี้ฉันจะไปเจอคุณเมย์ยังไงล่ะเนี่ย โอ๊ย กลับมาดีนะ โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย คุณครับ ผมขอโทษนะครับ พอดีว่าผมไม่เห็นว่ามีแอ่งน้ำอยู่ตรงนี้อะ
คุณมาก็ดีละฉันขอด่ามาเถอะคุณรู้ไหมว่าวันนี้ฉันมีนัดเดทสำคัญแล้วดูสิ่งที่คุณทำกับฉันสิสภาพแบบนี้ฉันจะไปเดทยังไงฮะ ฮัลโหลค่ะพี่เบ
ฮัลโหลคุณน้ำว้า ไหนคุณน้ำว้าบอกว่าอยู่แถวร้านนี่ครับทำไมผมไม่เห็นคุณเลยอ่ะ
เฮ้ยนี่คุณ จะทำอะไรอ่ะ
คุณเบย์คะคือพอดีฉันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะ เอ่อถ้าฉันจะขอเลื่อนนัดคุณสักหนึ่งชั่วโมงได้หรือเปล่าคะ
อีกหนึ่งชั่วโมงเลยเหรอครับ งั้นได้ครับ เดี๋ยวผมไปรอที่ร้านกาแฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาร้านอาหารที่เรานัดกันไว้
ได้ค่ะ
เออ แท็กซี่ครับ ไปส่งร้านกาแฟหน่อยครับ
เออ ไม่ว่างครับ พอดีว่ามีลูกค้าโทรนัดแล้วครับ
เอาเหรอครับ งั้นไม่เป็นไรครับ
นี่คุณโทษฐานที่คุณทำให้ฉันต้องตกอยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย คุณต้องรับผิดชอบ
แล้วคุณจะให้ผมรับผิดชอบยังไงอะ
ก็พอฉันไม่อาบน้ำแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ไง
ก็ได้ครับ
เดี๋ยวก่อนนะแต่คุณต้องพาฉันไปซื้อเสื้อผ้าใหม่
นี่คุณหมายความว่าไง
ก็เมื่อกี้ฉันปากระเป๋าใส่คุณอะแต่กระเป๋าดันไปตกที่กระจกรถของคนอื่นอะไม่รู้ป่านนี้ไปถึงไหนเราก็ไม่รู้แล้วก็ฉันก็ไม่มีเงินติดตัวสักบาทอะ
คุณครับ ผมเนี่ยเป็นแค่คนขับแท็กซี่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยผมไม่มีเงินมาซื้อเสื้อผ้าให้ผู้หญิงหรอกนะครับ
ไม่รู้ล่ะ ยังไงคุณก็ต้องรับผิดชอบ
เอองั้นเอางี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาคุณไปที่หนึ่งไปขึ้นรถผม
ผีหลอก
คนค่ะ ไม่ใช่ผี
หนูเป็นใครอ่ะทำไมมาสภาพแบบนี้ล่ะ
เออ ผมพาเขามาเองแม่ คุณ นี่แม่ผม แม่ผมเปิดร้านซักรีดอะ
อ๋อ สวัสดีค่ะคุณป้า เอ่อ พอดีหนูมีเรื่องให้คุณป้าช่วยหน่อยอะค่ะ คือวันนี้ค่ะ หนูมีเดทสำคัญค่ะ แล้วลูกชายคุณป้าเนี่ย เขาก็ขับรถเหยียบน้ำกระเด็นใส่หนูจนทำให้หนูตกอยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ แล้วเขาเนี่ยก็ไม่มีเงินซื้อเสื้อผ้าให้หนู เขาก็เลยพาหนูมาที่นี่แทน เพื่อที่จะอาบน้ำแล้วก็มาซักรีดที่ร้านคุณป้าเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ จะเอาชุดมาปั่นแห้งนะเหรอ
ใช่ครับแม่ เอ่อหนึ่งชั่วโมงเนี่ยพอจะทันไหมครับ
มันก็พอจะทันอยู่นะ แต่ปัญหามีอยู่ว่าตอนนี้น้ำมันไม่ไหลอะสิ
ฮะ น้ำไม่ไหล แล้วหนูจะซักผ้ายังไงอะคะ
อย่าว่าแต่ซักผ้ายังไงเลย ตอนนี้แค่จะอาบน้ำยังไม่มีน้ำจะอาบเลยจ้ะ
อุ๊ย คุณทำยังไงดีอะถ้าฉันรออะฉันไปไม่ทันเดทแน่เลยอะคุณ
เออ งั้น คุณช่วยเลื่อนนัดเขาออกไปก่อนดีไหม
โอ้โห คุณจะบ้าเหรอ ฉันเลื่อนนัดเขาไปแล้วหนึ่งชั่วโมงเนี่ย คุณจะให้ฉันเลื่อนนัดอีกเนี่ยนะ มีหวังเนี่ยเขาเทฉันทิ้งแน่ๆเลยอะ
เอาไงดีวะเนี่ยอาร์ตมึงคิดดิ งั้น เอางี้ดีไหมคุณ เอ่อ ผมว่าเราแก้ปัญหาตามมีตามเกิดไปก่อน แม่ครับ แม่พอที่จะมีชุดลูกค้าที่พอใส่ไปออกเดทได้ไหมอะ
เออ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ดูให้แป๊บนึง
ดี
ก็มีชุดนี้แหละ ตอนนี้ ดูดีสุดแล้ว
โอ้โห ชุดชุดนี้ดูดีที่สุดแล้วเหรอคะป้า
เอาหน่าคุณ ถ้าเขาจะชอบคุณนะเขาก็ชอบคุณที่ใจไม่ใช่เสื้อผ้า ผมว่าคุณรีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถอะนะแล้วก็รีบมาจัดการผมเผ้าคุณ แล้วเรื่อง หน้าคุณน่ะเราค่อยไปจัดการทีหลัง
โอ้ย ก็ได้
นู่นครับ โอ้โห ยังกับเกิดมาจากยุคเจ็ดสิบเลยคุณ
คุณ ฟังดูแก่ไปปะเนี่ย
โอ้ยไม่แก่หรอกคุณ เออ เดี๋ยวแต่งหน้าใหม่ก็น่าจะโอเคขึ้นแล้วมั้ง แม่ครับ แม่มีเครื่องสำอางปะ โห
แม่ก็มีแป้งเด็กอยู่กระป๋องเดียวเนี่ยใช้ได้ไหม
โห ฉันจะรอดไหมเนี่ย
เฮ้ยคุณไม่เอานะ ไปไปนั่งนู่นไปเดี๋ยวผมแต่งหน้าให้
เฮ้ยเดี๋ยว คุณแต่งหน้าเป็นเหรอ
แต่งเป็นแต่รถ
โอ้โห แล้วยังจะทำ
เออนะ ไปนั่งคุณ หลับตาสิ
คุณ เสร็จยังอะ
เสร็จแล้วครับ
ไหนอะคะ กระจก
รอแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมไปเอาให้ นี่ครับ
โอ้คุณ คุณเช็ดเครื่องสำอางฉันออกหมดแบบเนี้ย คุณจะให้ฉันไปเดทหน้าสดเหรอ
คุณ หน้าสดก็ออกจากน่ารักดีไม่เห็นแย่ตรงไหนเลย
แล้วถ้าคุณเบย์ไม่คิดแบบนายอะ
โหคุณ นี่นะครับ ถ้าเขารับหน้าสดของคุณไม่ได้เนี่ยคุณก็ควรปล่อยเขาไปดีกว่า แล้วคุณก็หาผู้ชายที่เขายอมรับในตัวตนของคุณได้จะดีนะ
งั้นฉันว่าเราไปกันดีกว่านะคะ มันจะมืดแล้วอะ คุณป้าคะ หนูขอบคุณมากเลยนะคะ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
ป้าคุณ กระจกวางไว้ตรงนี้นะคะ
ไปก่อนนะแม่
จ้า
คุณ ฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะทำไงดีอะ
นี่คุณครับ คนจะสวยอะ ใส่อะไรก็สวยครับ เพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลที่คุณจะไม่มั่นใจในตัวเอง
คุณคิดว่า คุณเมย์เขาจะคิดเหมือนคุณไหมอะ
นี่คุณครับ ก็ถ้าผู้ชายตาไม่ถึงเนี่ย คุณจะไปเสียเวลาด้วยทำไมอะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้น ผมไปก่อนนะครับ
ค่ะ คุณเมย์คะ
นี่อะไรของคุณเนี่ย ทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้ ดูสภาพคุณสิเนี่ย อะไรวะเนี่ย
ทำไมล่ะคะ ฉันดูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ใช่อะสิ ผมรอคุณมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเพื่อที่จะได้เดทกับคุณน่ะแต่นี่อะไรดูสภาพคุณดิอย่างกับป้าเฉมๆอ่ะ
คุณเบย์คะ คุณจะพูดแรงไปแล้วนะคะ
มันไม่แรงหรอกนะครับผมพูดความจริง ผมอุตส่าห์สละเวลาเพื่อที่จะมาเดทกับคุณน่ะแถมคุณยังขอเลื่อนเวลาอีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้วนี่อะไรคุณได้แค่นี้จริงๆเหรอคนแบบคุณไม่คู่ควรที่จะมาเดทกับผมไปสักนิดอ่ะ
คุณเบย์นี่คุณจะพูดจาดูถูกฉันเกินไปแล้วนะคะ คุณตัดสินฉันจากการเจอกันแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะ
ใช่ ผมไม่พูดเกินจริงหรอกสภาพแบบนี้เนี่ยนะเจอครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว ผมขอยกเลิกการเดทครั้งนี้หมดอารมณ์ว่ะ
เดี๋ยวก่อน ฉันมีของขวัญจะให้
เฮ้ย นี่เธอทำบ้าของเธอเนี่ย เลอะหมดเลย
สำหรับผู้ชายปากหมาอย่างคุณไง แต่ก็ดีนะ ที่ทำให้ฉันมาเดทในสภาพแบบเนี้ย ไม่งั้นน่ะ ฉันคงไม่เห็นธาตุแท้แบบผู้ชายบางคนหรอก
เธอมันบ้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมานี่เดี๋ยวนี้นะ โอ้ย เลอะหมดเลย
จริงอย่างที่คุณพูด ผู้ชายบางคนตาไม่ถึงเนี่ย เราจะไปสนใจทำไม สู้ไปหาคนที่เขาตาถึงดีกว่า เราจะไปหาผู้ชายโท่งๆแบบนี้ มันจะดูไม่ดีหรือเปล่าวะ ป้าคะ หนูทำชุดเลอะค่ะ หนูเอาชุดมาซัก
หูย หนูไปทำอีท่าไหนมาเนี่ยทำไมชุดเลอะขนาดนี้ล่ะ หนูมองหาใครจ๊ะ
เปล่าค่ะ เปล่าค่ะ
ไม่ต้องมาโกหกป้าหรอก ป้าน่ะอาบน้ำร้อนมาก่อน ป้ารู้
จะจะฉันฉันเปล่านะคะ ฉันไม่ได้มองหาลูกชายป้าเลยค่ะ
เอ๊ะ ป้าก็ไม่ได้พูดเนี่ย ว่าหนูมองหาลูกชายป้าน่ะ
ใครมาเหรอครับแม่ คุณ คุณมานี่ได้ไงอ่ะ คุณต้องอยู่ร้านไม่ใช่เหรอครับ อ้าว แล้วทำไมเสื้อผ้าคุณเละแบบนั้นน่ะ
ก็ เดทมันล่มมาคุณ
เอ้า ทำไมเหรอครับ
ก็เหมือนที่คุณบอกนั่นแหละ ผู้ชายบางคนเขาตามไม่ถึงอะ
ดีแล้วล่ะครับ ผู้หญิงอย่างคุณน่ะ น่ารักอยู่แล้ว คุณน่ะ คู่ควรกับผู้ชายที่เขารับคุณได้มากกว่านะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพไหน
ฉันก็เลยมาที่นี่ยังไงล่ะคะ
โอ๊ย เข้าไปหลังร้านดีกว่า ปล่อยให้หนุ่มสาวเขาจีบกัน ไอ้เรามันแก่แล้ว